วันนี้มาเซฟวันค่ะ
ใช้สิ
อันนี้จะเป็นโซนของกินเนี่ยเราก็จะมาเดินแถวเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะคะ เราจะมาเดินเที่ยวเซฟวันโคราชวันนี้จะพาไปดูว่ามีร้านอาหารอะไรที่น่ากินบ้างเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
บรรยากาศตลาดของกินเยอะมากค่ะ กินอะไรดีนะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดินชมก่อนตลาดเขาใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนมีอาหารหลากหลายมากๆเลย สายรุ้งเดินชมแล้วแบบตื่นเต้นกับการที่เขาอาหารมาขายกันเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนตรงกลางนี่ก็จะมีโต๊ะสำหรับให้ลูกค้าต่างๆ ที่มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ได้นั่งรับประทานอาหารกันตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ เป็นโซนกลางแจ้งเลยค่ะ
มันดีน่ากิน
เนี่ยค่ะโอ้อยากกินมากๆเลยค่ะแมลงทอดที่ใส่ลุงปวดบาน <laughs> ก็อยากจะกินด้วยนะคะ เดี๋ยวหยุดดูแป๊บนึงค่ะทุกคนเดินกันต่อเลยนะคะ
อยาก
โอ้โห ตลาดนี้คือ ยาวมากค่ะทุกคนเดินไปสุดลูกหูลูกตาเดินตามหลังลูกชายสองหนุ่มตัวสูงสูงเขาหยุดกันที่ตรงนี้ค่ะ ร้านหมาล่านะคะ ทุกคนลูกชายสองหนุ่มอยากจะกินหมาล่าค่ะทุกคน นะคะ คุณแม่ก็ ยืนรอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ทุกคน ร้านอาหารเยอะแยะหลากหลายมากมายให้เรา
ไปตามไป
เฮ้ย
ได้เลือกช็อปเลือกซื้อเลือกกินกันเลยค่ะ
พูดผิดมันไม่ใช่ร้านที่มีปลาทู นี่ปลามังกร
อันนี้ไม้เท่าไหร่นี่พี่แกม
20 บาท
โอ้โห ได้สี่ลูก
นี่สี่ลูก
เนี่ยเหรอร้านเนี่ยเหรอ
เอาตาแซม แซมสั่งอะไร สั่งหมาล่า อ๋อสั่งไปแล้วใช่ไหม ตามแม่แล้วไปแม่ไปเดินแยกนู้นไปแล้วก็
มา
ครั้งแรกนะคะที่ไม่ได้กินผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะอร่อยไหม
ก็อร่อยดีนะ
ร้อย
มันหวานกรอบ
อร่อย สดชื่นมากอะ
สตรอเบอรี่มันจะแบบ
มันคือวัฟเฟิล
เปรี้ยวๆสตรอเบอรี่เนาะแล้วน้ำตาลเคลือบมันก็จะหวานเข้ากันดีอร่อยกรอบ
วัฟเฟิลที่ ข้างใน
ค่ะและหลังจากนี้นะคะเราจะเดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปกับพี่แก้มนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็พาพี่แก้มเดินนะคะช็อปกันต่อเลยค่ะ พ่อกับแซมนั่งรอที่โต๊ะนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่
ฮะ
อยู่เซฟวันสาขาชลบุรีปะ มีแต่อาหารทะเล มีเบียร์วุ้นมี ร้านเหล้า
โอ้
อยู่พัทยา
อ๋อเหรอ อันนี้คือต้องแบบ
วันนี้เราอยู่ เซฟวันโคราชนะครับ สาขาต้นกำเนิด
สาขาต้นกำเนิดเลยเหรอ
ใช่ น้ำเกิดมา จะ23 ปีแล้วเพิ่งมาเดินครั้งแรก
อ่า
คนโคราชปลอม
คนโคราชปลอม
นี้แม่หมดตูดแน่ ปกติแก้มเดินตลาดพวกเนี่ยแก้ม ใช้ประมาณ300 บาท
อ่าฮะ
ต่อคนนะ
อ่า
อันนี้แม่มาทั้งครอบครัวเลย
หมด
หมดตูด
ไว้
กล้องมันใกล้จังเลย
<laughs> ก็สูงเนาะ
ตื่น
<laughs> สูงขนาดนี้
ตื่นข้างหน้า
ฮะ กินอะไรอ่ะเราจะแวะ
บวยอ่ะบวยแกมาเอาบวย
ไหน
นี่
ร้านไหนคะ
เล็งไว้เล็งไว้ไกลแล้ว
เรียงร้านไหน
เล็งไว้ไกลแล้ว
เนี่ยร้านนี้เลยเหรอ
โอ้ย
เมนูไหนคะเมนูไหนที่ต้องการ
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน สอบถามเขาก่อน
อ๋อมีบวยแบบนี่บวยโซดาเนี่ย
อันนี้น่าลอง
บวยโคลาปั่น อันนี้บวยลิปตันปั่นนะ
คือปกติกินเต่าบินรสนี้
เหรอ
ใช่เต่าบินรสนี้
อันนี้บวยโซดาปั่น พี่แกมพามาลอง เมนูที่ต้องลองใช่ไหม
น้ำเปล่าหรือขวด
อือหือ เย็นดีมาก
แม่ดูเมฆดิ
เราก็วิ่งเข้าแค่วิ่งเข้าอาคารไง
สเวนเซ่น หลับตาเข้าสเวนเซ่น
<laughs> หนีฝน
มีฝน นี่นะฮะระหว่างที่ทำ คุณสายลุงก็ ทำความดีทำความดี กล้องจับไม่ทันนั่นเอง จับไม่ทันเอ้าเหมือนเซตเหมือนเซต หันมามองกล้องเฉยเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะครับน้ำบวย <laughs> บวยโคราชเท่านั้น ไม่ถ่ายแม่หรอก เขาบอกว่าอันนี้ขายดี นี่ขายดีบวยเพียวใช่ไหมครับที่ขายดี แต่ว่าแกมดื้อสั่งบวยโคราช นี่ของแกม โอ้โห อยู่กรุงเทพไม่เคยกินนะครับเนี่ย ยัง อุ้ยอุ้ยมีคนสวยกว่ามาให้ตังค์ ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ มองกล้องทำไมเนี่ย นี่เราบวยพี่แกมก็ได้นะ อ่ะ เอ้ย
พี่เขาน่ารักมากเลย พลาดนะพี่พาด
อ่ะ ถือว่า
พี่พาดอิน เราเจอร้านก้อยไข่มดแดง ไข่สดๆเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่ดู 150อ่า อันนี้แถมนี่แถมนี่
<laughs> อันนี้ก็มีเนี่ยหมกไข่มดแดง
ไข่มดแดง ไม่มีแป้งเลยนะ ไข่ล้วนๆเลยนะ
ไข่ล้วนๆไม่มีแป้งด้วย
ทานอะไรดีครับ สวัสดีพี่ ไข่มดแดงยิ้มให้พี่แล้วนะ ร้อนเลยจ้า
<laughs> พี่เขา present เก่ง แกงร้อนบ้านชา
จ่ายตังค์ยัง
ยัง150 บาทนะพี่แกม
โอ้เนี่ยชอบผักเลย
โอ้มีผักด้วย
ขอบคุณครับ
แกมาช้อนไว้เผื่อพ่อด้วยโอเค ไป
อืมมีเปิดท้ายด้วยเหรอ
มีฝั่งนู้นจะเป็นเปิดท้ายขายของ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเปิดท้ายขายของนะคะ
ร้านต่างๆก็จะนำของนะคะ มาเปิดท้ายขายกันนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเดินย่อยนะคะ หาของสวยๆงามๆสบายตาช็อปกันต่อดีกว่าค่ะ เดินเพลินๆค่ะยามค่ำคืนนะคะ อากาศก็ไม่ร้อน เย็นสบาย เห็นรองเท้าน่ารักจังเลยค่ะ นี่อยากจะได้สักคู่หนึ่งเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินย่อยเดินออกกำลังกายกันไปนะคะ บรรยากาศค่ำคืนที่เซฟวันก็ประมาณนี้ทุกคนก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ถ้าใครมีเวลามาเดินช็อปเพลินๆกันได้ที่ตลาดเซฟวันหน้าโครงการการเคหะโคราชนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ เดินจนเหนื่อยนะคะ ถ้าอยากออกกำลังกายโดยการเดินช้อปปิ้งก็เป็นโจทย์ที่ดีสำหรับการเดินออกกำลังกายได้ด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชมทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ